ครับขอบพระคุณนะเรียนท่านผอ.วิทูลนะและท่านคณะอนุกรรมการ การกำหนดหลักเกณฑ์การประเมินรางวัลบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีนะฮะ ร่วมในการได้แสดงความคิดเห็นหรือสะท้อนหลักเกณฑ์การได้เล็งเห็นถึงเรื่องของการสร้าง การมีส่วนร่วมแล้วก็สร้างได้มี ได้มี โอกาสในการที่จะนำเสนอนวัตกรรมหรือผลงาน ท้องถิ่นทั่วประเทศต่างคนก็ต่างทำหน้าที่รับผิดชอบประชาชนในพื้นที่ตัวเองพื้นที่นี่คือความหลากหลาย แต่การที่แต่ละแห่งทำประสบความสำเร็จหรือนวัตกรรมอะไรที่มันเกิดประโยชน์โดยส่วนรวมเนี่ย การที่จะไปคุยโม้โอ้อวดว่าตัวเองทำดีอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ย มันมันมันขาดความเชื่อถือ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับจนถึงวันนี้เนี่ย มันเกิดกระแสทำให้องค์กรท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่มันอยู่ในมาตรฐาน แล้วก็เกิดความศรัทธาต่อพี่น้องประชาชน และที่สำคัญคือส่วนราชการอื่นแล้วก็ภาควิชาการซึ่งกันและกันนะครับก็คือว่าเวลาคณะกรรมการมาประเมินพวกเราเนี่ย ท่านก็อาจจะมีมุมมองที่แตกต่างหลากหลายแล้วมาเห็นถึงนวัตกรรมเห็นถึงการทำงานของท้องถิ่น ก็เกิดความเข้าใจกันมากขึ้นนะครับอะไรต่างๆมีแต่ภาพลบ วันนี้ต้องเรียนว่าเราท้องถิ่นที่ได้รับการสนับสนุนจากการประเมินรางวัลนี้โดยการสมัครโดยความความ ความสมัครใจไม่ถือแล้วก็มีมาตรฐานที่ดีเพราะฉะนั้นเรียนยืนยันว่าการกำหนดหลักเกณฑ์นี้อยากให้คงอยู่ต่อไปรางวัลถึงปีละห้าร้อยล้านนะครับ ผมเป็นรุ่นแรกที่ได้รางวัลปีสี่เจ็ดครับรางวัลที่หนึ่งเลย เริ่มเราก็ทำให้มีโอกาสเข้าร่วม แล้วเงินจำนวนนั้นน่ะมีประโยชน์อย่างมากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสร้างความเชื่อถือได้นะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะปราศัยหาเสียงได้ด้วยเก่งอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยเขาไม่น่าเชื่อถือหรอกแต่มันมีส่วนที่เป็นส่วนกันหน้า กรรมการต่างๆผู้ทรงคุณวุฒิล้วนแล้วแต่มามีประโยชน์ทั้งนั้นครับแล้วก็เวลาผลประเมินออกมาเนี่ยท่านจะเห็นว่า ถ้าประชาชนเขารับได้ นะสังคมชุมชนเขายอมรับได้แล้วเขาชื่นชมกันในรางวัลนี้เพราะฉะนั้นในการประเมินในการประกวดรางวัลเนี่ยผมยังขอให้ใช้หลักเกณฑ์เดิมนี่แหละไปเปลี่ยนมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันดูประหนึ่งว่าไม่ไม่แฟร์ครับไม่แฟร์นะกติกาที่มันดูแล้วมีการพัฒนาปรับเปลี่ยนไปบ้างเล็กน้อยเนี่ยผมเห็นว่าเหมาะสมแล้วนะครับแล้วก็ประเภทรางวัล ทำไมต้องมีดีเลิศทำไมต้องมีโดดเด่นทำไมต้องมีทั่วไป ผมเรียนว่าอย่างนี้ครับมันมีเสียงสะท้อนสมัยก่อนเนี่ย บอกคนได้รางวัลก็ได้รางวัลอยู่นั่นแหละไอ้คนไม่ได้ก็ไม่ได้มันมันความสามารถไม่เท่ากันนะเราต้องยอมรับ อย่างของเทศบาลเหนือที่ผมเป็นนายกมาตั้งแต่ปีสามแปด เป็นมายี่สิบเจ็ดปีแล้วกับอีกแห่งหนึ่งเพิ่งมาเป็นสมัยแรกมันจะไปเทียบกันได้ยังไงครับเพราะปัญหาของท้องถิ่นแต่ละ การที่เราทำ division สามชั้นเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วครั้งแรกนะก็เป็นการกระตุ้นและพัฒนาท่านจะเห็นว่าเมื่อปีหกสี่เนี่ยอปทเข้าร่วมถึงหกร้อยแห่งที่ท่านผอชัยวัฒน์พูดนะฮะ แล้วปีหกห้าลดลงเหลือสี่ร้อยกว่าก็เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนนายกมันยังไม่พร้อมแต่ถามว่าไอ้แรงกระตุ้นแรงจูงใจเหล่านี้ของพวกท้องถิ่นทั่วประเทศตอนนี้ อยากสมัครครับอยากสมัครเพราะมีผลประโยชน์สองเรื่องด้วยกันหนึ่งตัวเองได้สะท้อนปัญหาตัวเองได้รับทราบปัญหาได้เกิดแนวคิดสองมีโอกาสหาเสียงได้ถ้าเราผ่านเข้าร่วม ก็ตำหนิว่าเงินมันลดลงทุกครั้งเพราะสสตัดเพราะสสเขาไม่เข้าใจ เขาไม่อยากให้เงินพวกเราหรอกครับแต่ถ้าเรื่องถ้าเราจะสร้างท้องถิ่นให้เข้มแข็งให้มีบทบาทมากขึ้นเนี่ยเงินนี้มันน้อยมากเลยร้อยกว่าล้าน
สือสั่งการให้ไม่ทำประชาคมนะคะไม่มีการทำประชาคมในการจัดทำแผนเลยนะคะ ท้องถิ่นทุกท้องถิ่นก็จะไม่ทำประชาคมไอ้พวกเนี้ยมันก็จะเป็นช่องว่างให้เราไม่สามารถประชาคมได้
ได้มีการเรียนให้ที่ประชุมทราบแล้วว่า ในปีนี้เรากำหนดคร่าวๆนะครับเป็นตุ๊กตาว่า